ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมประชุมแนวทางการดำเนินงานโครงการทุนการศึกษาพระราชทาน มทส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนงานโครงการทุนการศึกษาพระราชทาน มทส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลซึ่งมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมโอกาสนี้นางอนุรีวิสิทธิ์วงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราชหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องในระดับจังหวัดได้ร่วมและรับฟังการประชุมด้วย โครงการทุนการศึกษาภายใต้มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นโครงการที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อครั้งยังทรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยพระราชปณิธานที่มุ่งสร้างความรู้สร้างโอกาสแก่เยาวชนไทยที่มีฐานะยากจนยากลำบากแต่ประพฤติดีมีความสามารถในการศึกษาให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มั่นคงต่อเนื่องในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีตามความสามารถของแต่ละคนอันเป็นการลงทุนเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถและศักยภาพแก่เยาวชนไทย ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทสขึ้นทรงเป็นองค์ประธานกรรมการและส่งให้นำโครงการทุนการศึกษามาอยู่ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืนสืบต่อไป โดยที่การดำเนินงานโครงการทุนการศึกษามีกลไกคณะกรรมการมูลนิธิกำกับดูแลอำนวยการระดับนโยบายและคณะกรรมการบริหารจัดการทุนพระราชทานกำกับการบริหารดำเนินงานโครงการมีคณะอนุกรรมการช่วยขับเคลื่อนประสานความร่วมมือกับฝ่ายต่างๆรวมทั้งกลไกคณะกรรมการระดับจังหวัดทุกจังหวัด การดำเนินงานโครงการทุนการศึกษาพระราชทานตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทานมทสจากทุกจังหวัดได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องไปแล้วรวม สิบสาม รุ่น รวม สองพันแปดสิบแปด ราย เงินทุนพระราชทานที่ได้จัดสรรไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น หกร้อยเจ็ดล้านหกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้า บาท
ทานแล้วก็ศึกษาธิการจังหวัดเป็นเลขานุการทั้งสหพัฒน์นะคะทั้งกระทรวงมหาดไทยเองทั้งกระทรวงการในการที่ช่วยขับเคลื่อนกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ หลักการนะคะ ในส่วนหนึ่งนะคะส่วนที่ห้า ที่หกบางส่วนที่เรียนหลักสูตรหกปีห้าปีเรียกว่าจังหวัดหนึ่งจะเลือกสองคนเป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงที่ได้มีโอกาส
อาหารทะเลที่แมคโคร สด คุณภาพดี สะอาด ปลอดภัย มีให้เลือกหลากหลาย ตอบโจทย์ผู้ประกอบการ ความสด สร้างความสุข สร้างกำไร แมคโคร ผู้นำอาหารสดตัวจริง
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด